ได้พุทธาภิเษกนะครับจากเกจิดังๆนะครับนะได้พุทธาภิเษกจากเกจิดังๆอธิษฐานจิตนะครับนะหลายรูปเลยทีเดียวนะครับเอ้าเชิญจ้าจะแลกแตกสตังค์นะครับก็ขอเชื้อเชิญจะเริญศรัทธากันนะเราก็จะได้ทำบุญกันให้ครบจบกันให้ทั่วในสถานลานบุญนะครับเมื่อท่านได้รับดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วนะครับนะ ก็เดินขึ้นบันไดบุญนะครับ ไปกราบ อธิษฐานนะครับนะจุดธูปจุดเทียนจุดธูปเทียนนะครับกราบอธิษฐานแล้วก็จะมีนะครับ นะคาถาบูชาหลวงพ่อรุ่งหรือท่าน นะได้รับแผ่นดวงนะครับของพ่อรุ่งท่านก็เขียนชื่อนามสกุลของท่านวันเดือนปีเกิดนะครับท่านอธิษฐานแล้วก็ หย่อนไปในช่องนะครับที่ใต้ฐานนะครับที่ใต้ฐานหน้าหลวงพ่อรุ่งก็จะมีช่องให้ท่านได้นะใส่นะครับ แผ่นดวงของท่านนะครับอ้าวเชิญจ้านะครับถ้าท่านซื้อที่ดินถวายวัดท่ากระบือนะครับนะไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยท่านก็จะได้รับเหรียญ หยดน้ำนะครับของหลวงพ่อรุ่งหนึ่งเหรียญนะครับนะเหรียญหยดน้ำของรุ่งเป็นของแท้แน่นอนนะครับเป็นของแท้แน่นอนจากวัดนะนะจากวัดนะ นะรับรองของแท้แน่นอนอ้าวเชิญจ้านะครับส่วนสังฆทานนะครับ นะตามกำลังนะครับศรัทธาของพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะมีให้ท่านได้เลือกมากมายนะครับหลายชุดเลยทีเดียวแต่ละรอบแต่ละรอบนั้นนะไม่ต้องรอนานนะครับพระคุณเจ้านะครับท่านพร้อมท่านก็จะเป็นสะพานบุญให้ท่านท่านก็จะได้ รวบรวมนะครับบุญกุศลที่ท่านได้ทำ นะในค่ำคืนนี้นะครับก็จะได้กรวดน้ำนะครับนะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับไปให้นะครับคุณพ่อคุณแม่ของเราก็ดีที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ดีหรือ ที่ได้ล่วงลับไปแล้วก็ดีจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตา สัมภเวสีนะครับเจ้าที่เจ้าทางพระแม่คงคาพระแม่ธรณีก็ดีนะครับเรานึกได้เราตั้งจิตอธิษฐานนะครับนะกรวดน้ำให้ท่านเมื่อพระยถานะครับนะจบท่านรินน้ำในโถทองให้หมดในโถเลย นะครับท่านก็วางนะครับโถน้ำเมื่อพระสัพพีนะครับนี่นะนะครับพอพระสัพพีนั้นนะครับพระจะให้พรเรานะครับพระท่านจะให้พรเรานะครับนะเอ้าเชิญจ้าเชิญจ้านะครับถ้าท่านจะนะครับแผ่นดวงนะแผ่นละยี่สิบบาทแผ่นละยี่สิบบาทสำหรับแผ่นดวงเขียนชื่อเขียนนามสกุลของท่านนะครับนะเขียนวันเดือนปีเกิดของท่านผูกดวงนะครับไว้กับหลวงพ่อลุ่งยี่สิบบาทเท่านั้นเองหรือท่านจะทำมากกว่านั้นก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับนะอย่าให้ต่ำกว่ายี่สิบบาทเพราะว่าแผ่นทองนั้นมันก็มีมีมูลค่าแล้วนะ บางสิ่งบางอย่าง มันก็ต้องมีราคา ฉะนั้นแล้วนะครับช่วงนี้นะครับมีโอกาสมีเวลา เมื่อท่านปิดทองหลวงพ่อลุ่งแล้วนะครับเดินให้รอบๆหลวงพ่อลุ่งองค์ใหญ่นะ เดินให้รอบๆหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ จะมีด้วยกันนะครับสามปางนะครับนะเดินให้รอบเลยนะครับปิดให้รอบอธิษฐานกันให้ครบเลยนะครับในปีนี้นะเรามาขอ บุญบารมีนะครับจากหลวงพ่อลิ่งอันศักดิ์สิทธิ์กันก่อนนะนะหรือท่านนะครับดวงไม่ดีราศีไม่ดีนะครับ นะทำบุญซื้อหีบศพนะครับสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับ เสริมดวงเสริมบารมีให้กับตัวเรา